เอาตอนทากาวกัน นี่ทากาว
พ่นทรายกันลื่น
พ่นทรายกันลื่นนะ อ๋อทากาวเสร็จแล้วก็ยิงทรายเลยใช่ไหมลูกพี่
ใช่ครับใช่
อืม ครับในช่างลุยแล้วต้องต้อง ทากาวก่อน เพราะเวลายิงทรายอ๋อนี่ยิงทรายเรียบร้อยแล้วไหมด้านนี้
ใช่เห็นไหมดูนี่ไม่ไม่ลื่นนะถ้าอย่างนี้
อ๋อใช่ใช่ไม่ลื่น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นนะตรงมุมอ่ะมันชอบลื่นตรงมุมอ่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอนี่ปุ๊บแล้วก็เรามาลงสีอีกรอบหนึ่ง
ตรงมุมตรง อ๋ออ๋อลงสีอีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่
อืม ขั้นตอนลงสีนี่ยังไม่ได้นั่นแล้วเนาะวันนี้
หลายโอ้วันนี้ไม่ไม่ทันวันนี้ไม่ทันไม่ทันวันนี้
ไม่ทันไม่ทันเนาะ ไม่ทัน
เผื่อๆอันนี้ยังไม่เสร็จ
วันนี้ต้องยิงทรายให้ก่อน
ใช่ครับ
ยิงทรายก่อน นี่ครับตัวยิงทราย อ่ายิงทรายเลยนะครับ ยิงทราย ยิงทรายยิงทราย ให้ให้เขาแอบนิดนึงให้คนเดินหน่อย อ่าเชิญเลยครับ
วางแผลไว้หรอก
เรียบร้อยแล้วครับยิงทราย แล้วมันแห้งกี่โมงเนี่ยทรายเนี่ยลูกพี่
ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งก็แห้งแล้วเนาะ
แล้วเดียวก็แห้ง
อ๋อต้องยิงอย่างนี้เลยนะยิงทราย เย่